ฮะอะไรนะ
โอ้ยังหนุ่มยังแน่น
เป็นไง ยังหนุ่มยังแน่นเหมือนลืมว่ากูจะ30โอเคครับเดี๋ยวขอน้ำให้แซมนิดนึงนะครับผม
ให้ปิงด้วยครับ
ให้ปิงด้วยครับ ให้ผมแม็กกี้ด้วยยังดีนะ โอเคครับผม เป็นยังไงบ้างครับผมกับโชว์เมื่อกี้นี้สุดยอดไหมพิเศษไหม พิเศษสุดๆเลยนะครับผมเดี๋ยว
อันนี้คือยังไม่หายเหนื่อยจากเต้นเมื่อกี้
ครับ
โอเค
ขอบคุณมากครับ พี่
พี่ครับพี่
ไม่มีใครเหนื่อยหรอกตรงนี้เชื่อเถอะ นะครับผมโอเคเราทำงานแบบ professional นะครับผมเดี๋ยวผมขอ สัมภาษณ์ก่อนดีกว่าแขกรับเชิญของเรานะครับผมทั้งแซมทั้งกันกันนะฮะคุณไม่ต้องเดินหนีไปไหนนะครับ
ก็ได้พูดทุกคนเปล่า
เราจะพูดคนใช่ นะครับผม หายใจก่อนเราอะโอเคนะ โอเคนะโอเคครับผมเป็นไงบ้างครับวันนี้ที่ได้มาร่วมเป็นแขกรับเชิญพิเศษของเรานะครับผมกัน
ตื่นเต้นมากเลยครับแบบ สร้อยคอกระเจิงกระเจิงไปหมดเลยไม่รู้ไปไหนเนี่ย
ถ้าเกิดสังเกตนะครับผมว่าการใส่สร้อยมานะฮะแต่ตอนนี้หายไปหมดแล้วถ้าเกิดใครเจอนั้นฝาก
เก็บหน่อยนะครับ
เก็บด้วยนะครับ
วันนี้ดีใจมากเลยครับที่มาเป็นแขกรับเชิญให้กับงานแฟนมีตครั้งแรกของน้องและมีนครับผมก็ดีใจมากๆเลยนะครับ
ยินดีครับยินดีครับ
โอเค
ตบมือให้กันนะครับตบมือให้กัน
ครอบครัวที่อบอุ่นนะครับผม แซมเป็นไงบ้างครับผมมาวันนี้
ก็ ดีใจเหมือนกันครับผมที่ได้แบบเป็น guest ของทั้งสองคนแล้วรู้สึกว่า ทั้งสองคนแบบเต็มที่มากๆผมก็อยากจะเต็มที่แบบเหมือนกันอะไรอย่างนี้
แต่ตะกี้คือแซมเต็มที่มากนะที่ขึ้นมากับปิงตะกี้ Oh my god
ไม่เอาจริงๆ
ทำไมพูดดิ
เป็นคนไม่ดีเลย
ยังไง
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นไม่จริงๆแซมมันดีมากแบบ พอบอกว่าแบบมาเต้นด้วยกันไหมมันก็แบบ มาเลย
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยแหละเหนื่อยแหละ
เออมันก็แบบมาเลยแล้วเวลาแบบมันซ้อมอะไรเงี้ยมันเต็มที่มาก
โอเคเอางี้ผมอยากถามทั้งมีนทั้งปิงด้วยว่า มีแบบว่าทำไมถึงเลือกสองคนนี้เป็นแขกรับเชิญพิเศษของเรา ของมีนก่อนเลยแล้วกันทำไมเลือกกันการมาเป็นแขกรับเชิญพิเศษของเรา
ไม่จริงอ่ะ เห็นการเหมือนกันการเต้นเก่งนะ จริงๆจริงๆงานเต้นเก่งนะพี่แม็กก็เต้นเก่ง
โอ้ยเยอะ
ผมเลยแบบ
ไม่เถียงอันนี้ไม่เถียง
ใช่นี่คือคุณจินคุณจิน คุณจิน เฮ้ยแต่ผมต้อง ก่อนอื่นเลยผมต้องขอบคุณนี่แบบทั้งพี่แม็กทั้งกันกันกับทางน้องแซมมากเลยนะครับที่แบบได้มาร่วมโชว์ที่แบบเข้าร่วมอย่างเงี้ยแบบรู้สึกดีใจมากเลยถ้าแบบผมกับปิงแค่สองคนนี้ไม่ไหว ใช่เพราะแบบเป็นครั้งแรกด้วยไม่รู้แบบ จะเดินไปทางไหนดีหรือว่าแบบจะเอามือไปวางไว้ที่ไหนเหมือนแบบยังใหม่ๆอยู่อะไรเงี้ย ครับผมก็ต้องขอบคุณด้วยนะฮะ
ผมขอพูดประโยคนึงได้ไหมครับ
ครับผมได้เลยฮะ
ขอบคุณพระเจ้าเหมือนกันครับ
ใช่ไหมใช่ไหม
หนึ่งทีหนึ่ง
ไอเด็กนี่แรงนะแรงนะแรงนะ
ไม่ถึงอะไรอะไรแรง
คำพูดคำจาเริ่มแรง
แรงตรงไหนเขาเป็นมองหน้าพระเจ้าขนาดนี้ ใครจะดูต่อไหมใครจะดูต่อ
ใช้ได้ใช้ได้คนนี้นะครับเป็นไงแล้วปิงเป็นไงทำไมถึงเลือกแซมมาเป็นแบบแขกรับเชิญพิเศษของเราเป็น guest ของเรา
เริ่มไม่ค่อยดีแล้ว
กลับแล้วกลับแล้ว
ไม่อาจจะ ก็อย่างที่บอกไปว่าแซมมันแบบดีมากอะไรอย่างเงี้ยแบบ
ดียังไงดียังไง
อ๋อโอเคก็
ทำหน้าเฉย
ทำหน้า
พี่แซม
โอเค อย่างที่บอกเลยแซมแบบ ฮะ อะไร อ๋อ อย่างที่บอกนะว่าแซมอ่ะมันดีมาก แบบ สมมติว่าแบบมันจะไม่ว่างซ้อมวันเนี้ย แต่มันก็แบบไปเคลียร์คิวเคลียร์อะไรให้แล้วมันก็แบบมาซ้อมอะไรอย่างเงี้ย แบบคุณแซมนี่คือ
เนี่ยเวลา
มันติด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 
เวลาเราอยู่ด้วยกันก็จะเป็นแบบว่าครอบครัวแบบนี้นะครับผมนะน่ารักอย่างนี้นะครับผมกับเพลงที่จบไปนะครับผมทั้งสองเพลงเป็นไงบ้างทำไมถึงเลือกสองเพลงนี้มานะเพลงทั้งหมดเลยทั้งร้องเพลงด้วยปากกามาวงด้วย
ปากกาปากกา
ปากกา ใช่ถามคุณนั่นแหละ
ก็ที่ปิงเลือก เอาปากกามาวงเพราะว่า มันน่ารักดีครับแล้วก็ เหมือนแบบ อะไร
สบายมากเลย
แบบแรกตอนแรกอาจจะร้องว่าส่วนฉันชอบเธอแบบนี้ อ๋อ
ลืมเนื้อเฉย
อ๋ออะไรแล้ว
โอเคโอเคโอเค
เธอชอบฉันตรงไหนให้เอาปากกามาวงส่วนฉันชอบเธอแบบนี้เฮ้ย
เอา
อ๋อ ส่วนฉันชอบมีนแบบนี้แบบที่
คุ้มกับการที่เรียกมาเมื่อกี้3-4 รอบคุ้ม
ไม่คือตอนแรกอาจจะร้องอย่างนี้ แต่สนุกไปหน่อยไง
สนุกไปหน่อย
ลืมหมดเลย
โอเค แต่ว่าไม่ได้เตรียมกันด้วยใช่ไหมกะมาร้องคนเดียว
ให้ผมกลับมาเซอร์
โอ้โห แม่ก็อย่างเงี้ยแหละครับผมก็เราอยู่กันเป็นครอบครัวเลยเขาอยู่ในสองคันสองคนนี้เป็น
เป็นรถ
โอเคครับผมไหนๆพวกเราทุกคนนะครับก็มายืนบนเวทีนี้นะครับเรามีเกมให้เล่นนะครับผมชื่อเกมว่า Step Up ดาว TikTok นะครับผม เป็นเกม Step Up ดาว TikTok นะครับผมแล้วเราจะเชิญ Lucky Draw นะฮะขึ้นมาทั้งหมด 4 ท่านนะครับผม ขึ้นไปเลยทุกคนเลยมา ฮุกพร้อมไหมฮุกพร้อมไหม เต้นไปก่อนตอนนี้นึกอะไรไม่ออกเต้นไปก่อน
อ้าว มันต้องท่อนฮุกอะครับ
เขาบอกว่าเมื่อกี้เกินลิขสิทธิ์แล้วค่ะ
อ๋อเหรอ
ไม่เอางี้ขอท่อนฮุกให้น้องสักรอบหนึ่งได้ไหมครับ
ปั่นนะปั่นนะ
เราไปด้วยเราไป
7 8
เอ้า ท่านี้ก็ไม่บอก
ปั่น
ได้ไหม
ปั่นปั่น
ปัน ลืมไปเลยว่าเหนื่อย นะฮะโอเคครับผมขอบคุณมากครับผมข้อแรกตอบถูกไปนะฮะ
ผมว่าพี่อยากเต้นเยอะจริงๆปะ
เรา ถือว่าถูกไปสองแล้วใช่ไหมถูกไปสองแล้วนะ เพลงที่สามพร้อมไหมครับพร้อมแล้ว music มา เอา
ขออีกทีได้ไหม
เฮ้ยเดี๋ยวให้คุณตอบก่อนเลย ใช้แบบสัญชาตญาณของคุณตอบออกมา
ฟังทันไหม
คือถ้าเปิดเยอะกว่านี้รู้ว่าคืออะไรแต่ว่า
ก็นี่แหละก็ไม่รู้ไงเลยถาม
มันติดอยู่ตรงเนี้ย
มันติดอยู่ตรงนั้นเหรอ
มันติดอยู่ตรงเนี้ย
มีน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 
ไหนมีนไปดูหน่อยสิติดอะไรอยู่ อุ้ย ข้างล่างก็กินแล้วสองคนนี้ บอกเลยว่าสุดยอดอ่ะงี้ผมให้อีกสักเสี้ยววิมา เอาแล้ว เอาแล้ว
จริงๆเราไม่ต้องตอบถูกก็ได้นะ
ลองตอบดู
ไปมีนลุย
ขออีกรอบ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 
ข ออีกนิดนึงขออีกนิดนึง ไหนเกี่ยว มันติดตรงนี้ใช่ไหมกันไหนดูหน่อยสิ อ๋อเดี๋ยวไม่เอานี่เขาปรึกษากันแล้ว
อ๋อ
อ่ะตอบแล้วครับหัวหน้าทีมไป
แต่ผมไม่อยากตอบถูกอะ
เอ้ยตอบผิดไป
อ๋ออะไรนะที่การงานไม่ทำเล่นแต่
เออตอบ
TikTok นะ
เกือบอ่ะ music มา ใส่เลยใส่เลย โค้งหน่อยเร็ว เออพูดไม่จบ โอเคครับผมมา ต่อมาเราเพลงอะไรเพลงที่4ใช่ไหม เพลงที่4ใช่ไหมครับ
ยังอีกเหรอ
เฮ้ยถูกต้องครับโอ้โห ถูกต้องต้องทำไง เอา music มา โอเค นะครับผมตะกี้เราไป4เพลง นะผมอยากได้เพลงนี้มากเลย เพลงเบอร์3นะพี่โอเคไหม
คิดเหมือนฉันไหม B1
ใช่ไหม B2
เอ้ย
ทำไมมองตาเขาก็รู้ใจมาเพลงที่3ขออีกครั้งหนึ่งครับ เฮ้ยอะไร
เขาตอบถูกมีคนตอบถูก
อะไร ตะกี้ตอบ
มีคนตอบถูกเหรอ
ถูกตั้งแต่ยังไม่เปิด คุณ
ใครตอบใครตอบ
เขาบอกอะไรไม่รู้เต้นเถอะ <laughs> โอเคครับผมตะกี้เก่งมากนะเพราะว่ายังไม่เปิดเพลงเลยก็ตอบได้แล้ว นะถือว่าคนนี้พลาดนะครับผมโอเคครับผม music มา กัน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  โอ้โหเป็นไงยังอีกยังไม่ผิดอีกใช่ไหม
ทีหลังจะไม่มาแล้วนะ ไอ้มี
เป็นไงเป็นไง เอามีนมาเฮ้ยอย่าปล่อยโอกาสนี้เกิดไป เนี่ยเราเหมือนสตาร์ทมอไซค์เลยวะตอนเราทำอ่ะ เหมือนสตาร์ทมอไซค์เลย นะโอเคมา น่ารักมากน่ารักมาก
เอ็นดูอ่ะ
ใช่ไหมเอ็นดูเนาะน่ารักเนาะโอเคครับผมเรา
เอ็นดูอ่ะ